สวัสดีซี่ภาคค่ะ พ้อกับสาวอ้วนอีกแล้ว มาเด้อ มาซีดเบ็ดอีกคือเก่าจ้า ซีดเบ็ดหรือว่าตกปลานะคะ เบิ่งมาบรรยากาศ ที่จริงก็ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่ <laughs> ถ่ายตอนซีดบ่ทัน ถ่ายตอนดึงขึ้นมาบ่ทันเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาคือเก่า ซื้อมาไว้แล้วขาตั้งกล้องก็บ่เคยพก จักเป็นอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ปลากระทิงคือเก่าจ้า นี่บ่อนมัน บ่อนมันอยู่ กินแล้ว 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 จะปลาอะไร เป็นปลาอะไรคะ อี ได้แล้ว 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 เดี๋ยวปลดปลาก่อนเด้อ ปลดปลาก่อนนะคะ กินแล้วพี่น้อง กินแล้ว พี่น้อง กินแล้ว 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 นี่ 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 ได้แล้ว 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 มันคือบ่กระดุกกระดิกแม่ มันตายแล้ววะ นี่ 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 ปลาขาวจ้า ปลาขาวหนึ่งตัว เดี๋ยวปลดปลาก่อนเด้อ กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว ดึงลงหินอีกวงวัน ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ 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 ตัวมัน ปลากระต๊อบ ปลาหมอช้างเหยียบ ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาที่กันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้ว ได้ปลากระทิงแล้ว โอเค แต่บอลอยู่ เปลี่ยนไม้ใหม่จะกินอีกไหม คลองใต้สะพาน สะพานข้ามแม่น้ำ ข้ามคลอง โอ้ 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 กินแล้ว กินแล้ว กินแล้วพี่น้องเห็นบ่นะ นี่ หย่อนลงปุ๊บ ไม้ใหม่ก็กินปั๊บ ปลาหมอช้างเหยียบ ใส่งามๆ อยู่จ้ะ กินแล้วพี่น้อง กินแล้ว กินแล้ว เออ หลุดใช่ หลุดใช่ หลุดแล้วนู่น ปลากระทิงน้อย โอ้ ตัวน้อยโพด เสียดาย ได้อีกตัวแล้วจ้า ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว คือปลาขาว ปลาขาวใสสวยๆ ยากเนาะ บ่มีขาตั้งกล้องนี่มันยากยากนี่